ที่ 13/2568 ลงวันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 เรื่อง ญัตติขอความเห็นชอบ การเข้าร่วมกลุ่มพื้นที่ในการจัดการมูลฝอยกับองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองจึงเรียนมาเพื่อโปรดนำเสนอต่อสภาเทศบาลตำบลหนองไผ่ล้อม เพื่อขอความเห็นชอบ การรวมกลุ่มในการจัดการขยะมูลฝอยร่วมกัน รายละเอียดปรากฏตามร่างบันทึกข้อตกลง ความร่วมมือในการดำเนินโครงการกำจัดขยะมูลฝอยชุมชน ด้วยการนำไปใช้ผลิตไฟฟ้า ตามประกาศรับซื้อไฟฟ้าของขยะชุมชน ของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
งานนะครับตั้งแต่บรรจุราชการนะครับก็ 28 ปีกว่านะครับก็ ปีนี้น่าจะย่าง 29 แล้วนะครับก็ถือว่าอายุค่อนข้างเยอะนะครับก็ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับแล้วก็ มีสิ่งใดนะครับที่จะแนะนำนะครับเนื่องจากมาปฏิบัติหน้าที่ใหม่นะครับยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่อง ธรรมเนียมของแต่ละที่นะครับว่าปฏิบัติแบบไหนนะครับก็ในโอกาสต่อไปก็คงต้องเรียนรู้เพิ่มเติมเข้ามานะครับครับขอบคุณครับ